สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เพื่อนอยู่ซ่านเนาะ
ลูกสาวลูกสาวกันแนมเบิ่งหน้าสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้อง อยู่เพื่อนกับน้องมิวกี้มื้อนี้
น้องไว้กันสูงๆดีกว่า
สิมา สิมาตัดผมให้เพิ่นเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นกินนมก่อน ผมเพิ่นก็เริ่มยาวแล้วบ่ได้ตัดแต่เหิงเนาะ
เจ้าว่าเจ็บกระดุมเจ้าว่าจัก
ว้ายกระถือแล้วก็เฮ้ย
มูนกระดุม เอาเอาเอาสั้นสั้นขึ้นนะ
ตัด ตัดผมแล้วสิอาบน้ำให้เพิ่น ผมแล้วสิอาบน้ำให้เพิ่น นะลูก ไปดิปาลุงไว้ ดิปาลุงไว้
สบายดีปะลุงแน่
อันนี้ไว้อันดี
อ้าว
อ่าอะไรเนี่ย
ลมบดี
บาบา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา
พี่เอามาลึงกินเลย
ปาปาปา
เอามานอนกินได้เลย อุ้มกินแล้วบ่ค่อยกินคักปานใด
โอ้ย มาหน่อยเอ้ย
จะนอนกินห้องหัวขึ้น
มาหน่อยเอ้ยมาหน่อยเอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยมีแต่ให้เลยเด้
เข้ากล้องเอาได้เอ๊ะเอ๊ะ มีดอกจิม
ให้แค่นี้ ที่มันลงนี่แหละ
เอามาไว้ไว้ไว้พอดีให้ได้นี่พอดีให้ได้นี่อย่าพาความอย่าพาความ
อ่า
ผมยาวแห้งห้อนพี่น้องผมหนาเนาะ
บาบาบา อย่าให้เลยนะเฮ้ย
อุ้มกินบ่ค่อยนี่ไปแล้วมือนึกถึกเดี๋ยวมีแต่เอานอนกินจังสิพี่น้อง
ฮะ
ยกขึ้นมายังขานะ
มักอยู่แข่งอยู่คา
เผื่อเขาอยู่อยู่ทางพี่เนาะเผื่อก็เอา ไปทูทูปากทูดังลิ้นแล้วก็ยิ้มนั่น
รอบที่สามหรือรอบที่สี่สิตัดผมให้เพิ่น รอบที่สี่สี่เทื่อนี้
สี่เธอนี่ละ
ผมเพิ่นก็เส้นใหญ่ๆ
พบเส้นใหญ่
มันฮ้อนเนาะพี่น้องนิดหน่อยจงผมยาวเหือออกเต็มอยู่นางหัว
เหือแนมมือเห็นแต่เหืออยู่ในนางหัว
มันบ่ทางค้าง
โอ้สีมืดเด้อพี่น้อง
ฮ้อนผมเลยมุดมัดผมเนี่ยอยากให้
พออ้อมลูกก็ฮุบลงมาบริพับเลยพี่พี่น้องฮุบลงมาจะเทิงกินนี่เนาะ ยังคนบ่เบิดจำเครื่องคนพอดีที่ขึ้นไปคนลงมาอีก พอบ่ายๆฮุบลงมาพี่ บ่ายๆอยู่เทิงมันฮ้อน
ฝนตกมันนี่ตกมันแห้งเนาะแต่บางเช้านี่บ่ได้ไปไสเลยพี่น้องมันนี่ เราอยู่เฮือนมันนี่ โอ้น้องแพรวกับสาวแพนเพิ่นออกหน้าปลาลงโต่งหลายนี่เนาะ
ปลาลงโต่งมื้อแรงได้กินปลาโต่งนะ
ดุกปลาคอ ฝนตกแห้งน้ำลายมันไหล น้ำล้นออกจากพายนะพี่น้อง
ปลาลงจากน้อง
ปลาในน้องกันน่ะสิไปหลายอยู่
ปลาในน้องแหละปลาบนอื่นบ่ค่อยหลายหรอก
ปลาในน้อง
ปลาอยู่น้องเทิงหาลง
พอมีหน้าอยู่เจ้าเดียวเนาะบ่มีแบบต่อหน้ากัน
แม่นถ้าแบบก็เจ้าหน้าเป็นถงต่อกันเนาะปลาบ่อึดเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยแต่อันนี้เขาแบบมันเป็นหน้าโคกว่าหน้าผู้เดียวเนาะ
แบบ
แล้วก็มันบ่ใกล้แม่น้ำใหญ่บ่ใกล้ห้วยก็ยังห้วยน้อยๆมันตื้นๆบ่มีแบบ จะลุกน้ำขังมันเลยบ่ค่อยมีปลา ห้วยน้อยๆขี้ทรายถมเบิดหั้นนะ
ทรงจะอ่อนนะ ทรงจะอ่อน
เกือบเกือบสามสองกว่า
ได้
บ่อิ่มซะบ่แล้ว
ได้
บ่อิ่มเพิ่นที่ยังกินใหม่ เจ้าว่าสิให้บ่จักตัดผม
ให้อยู่แล้วเบิ่งโชว์นี่เรื่องบ่ได้มันสิบ่ให้ เอาอะไรมันสิบ่ให้
เพื่อตัดแล้วก็แล้ว
ให้ก็ตัดให้มัน ให้ก็ตัดให้มัน
ยันบืนก็ถึกนะติ อืมโดดขดปลาจุด
อืม คิ้วก็แดงแดง ให้สักคิ้วให้นี่ ให้สักคิ้วให้เออ เอ้ย หมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลย
กินอิ่มแล้วความบ่ได้ไล่ขึ้นเก่าเลยนี่ แต่ละเถื่อกินอิ่มแล้วความเปื้อนเบิดที่นอนที่นอนคือลาไป
เอามาตัดผมมัน อยากตัดผมปะ
<laughs> ผมแข็งเถอะนะเห็นบอกไงนะ
โอ้เตียงหักไปนะ
เหยียบให้มันอ่อนได้เลย ไปพี่น้องไปเบิ่งช่องพ่อลูกตัดผม
ขาหนึ่งแล้ว มันจะสร้างมันแล้ว
ตัดแล้วอาบน้ำซาหัว
เอาเบิ้ง
อัดผมมันคันคายเลยนะ
มันจะตัดผมไหม โอ้ตัดของใคร
ระวังเด้อระวังเวลาลูกหัน
เช้าในการ นางน้อยตัด
ไอ้นางน้อยไว้ใส่เจ้านี่ เอาอันอันเอาไม่ตัดตัดได้ลายบ่จากเอานี่ตัดสั้น
บ่
ไอ้นั่นเดียว เอานี่ตัดจนแล้วบ่ เอออย่าติงเด้อ อย่าให้เด้อ อะไรเอามีวีเด้อ <laughs> เห็นมันยังบ่แล้วล่ะอยากรู้
ตัดแต่ทางกลางจงไว้ด้านข้างแล้วนะ
<laughs> พอดีมัวแต่หัวแล้วบ่แล้วเลยเลยเนาะลูกไปหยอกท่ากันพี่น้องอย่าเพิ่นให้แต่ละเถื่อตัดผมบ่ทันแล้วให้
เฮ้ย
ให้แล้วก็ดิ้นดิ้นแล้วมันก็ตัดบ่ได้เนาะ
มีแต่ดี
นางน้อยพอใส่นอนอย่างเดียวนะตัดผม
นางน้อยตัดหมดเช้าบ่ได้ดีเด้อันนี้อึกกระทึกอยู่พี่น้อง ตัดหญ้า
ไอ้ยังว่าหันหมกแม็กสื่อลังเถื่อ
จริงไง
ดิ้นบึ้มบึ้มเด้นี่นี่นี่ บ่มีแนวให้ดิ้น คันคายมันปักคอนั่น
เบิ่งเบิ่งเอาเอาทางหน้าก่อน นี่ติ
เอ้ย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 
ว้าย
มุโพมุโพปิดไว้นะเข่าตาเด้อ
ว้า ย
โอ้ยเบิ่งเนี่ยมันเด็กมัน
เดี๋ยว
น้อยๆพาพาเข้าไปเบิ่งน้องพลอยใส่แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไปยำใดบุเกินสูงสุดหานาทีให้อยากออกมาโลด โอ้มันเข่าตาเอ้ย โอ้ย เข้าตาลูกนะ ตั้งลุมกับพอตั้งลุม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาผ้ามาดู
ผมจะเข้าตาอย่าสิลูกอย่าสิ รีเข่าปากตัวเองเนี่ย
เอาน้ำมาช่วยดู
ยากได้ตัดผมมาจะเลย
เอามีดโกนโกนกับบุกล้าโกนนี่แหละพี่น้องเวลาโกนแล้วมันดิ้นอึกกระทึกยันมันบาดหัว
เพิ่นดิ้นเนาะบ่คือบ่คือเด็กน้อยคนอื่นนะ ดิ้นหั่นเด้ค่ะมุดมัดแล้วก็สิให้อะไรล่ะ
ตับตับพระ โอ้ยเกิดตัดแล้ว
เพื่อสิตัดแล้วบ่แม่นเรื่องง่ายๆตัดผมยามใดเนี่ยโอ้ยขี้คร้านโลดพี่น้อง บ่ค่อยอยู่ <laughs> คนบัดคนขี้ฮ้อนบัดผมหนาเนาะ นอนก็ขึ้นเปิดพัดลมใส่ก็เหือหัวนี่เปียกหมดเลย
เอาน้ำใส่มันจะบ่ปิว
กับทางหลัง ตอนเปียกสมมุติผมเปียกๆตัดกับนั่นอยู่บ่
เออ
โอ้ยอมมือ เป็นผมติดเข้าปากนี่นะคนน้อย ยากเลยพี่น้องตัดผมแต่เถอะ อยากให้แล้วไว้ๆเนาะ
เดี๋ยวเหี่ยวใส่พอแล้วอ้ายเต็มเต็มเลย
เหี่ยวก็เหี่ยว เหี่ยวก็เหี่ยว มานั่ง เบิ้งในมือลูกปัดออกมาเข้าปากเลย เบิ้งลูก อมเข้าปาก
แล้วแล้ววะ แอน แอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหยอกกันพี่น้องหยอกกัน
แอน
บ้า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 
เอา
ตุ่มนี่นะลายตุ่มอะไรบ่แม่น
อย่าเต้นแล้วอย่าเต้น
เป็นเมื่อคืนนี่พี่น้องตื่นเช้ามาแล้วเห็นคำยุงกินก็คือว่าเบิ่งดีอยู่นะ ในมุ้งก็ยุงก็ได้เข้าแต่ว่ามันเป็นพร้อมกันลายตุ่มทั้งแม่นตุ่มยุงตุ่มหยังก็บ่ฮู้ เอาอันเสมบัตทา นี่เด้นะคะค่ะ คือตุ่มยุงหัดยุงใช้สิกินแบบว่า คือว่าเบิ่งดีอยู่นะเนาะ แต่หัดแบบว่ามันลายตุ่มแบบตื่นเช้ามาแล้วเห็นลายตุ่มนะมันบ่น่าจะเป็นตุ่มยุงตุ่มอิหยัง ปกติถ้ายุงกินกลางเฮิงกินตัวหนึ่ง เฮิงตุ่มหนึ่งเนาะแต่อันนี้แบบมือเดียวขึ้นลายตุ่ม <laughs> สิหัวควันลูกนี่ตอนนี้ ผมหนาผมหนาคือข่อย พ่อผัดผมบางนี่พี่น้องเห็นบอกพ่อผมบาง ผมหน้าผากบางบาง ผัดผมหล่น
ผมหล่นฉีดวัคซีนแห้งหล่น
เจ้าอะไร มันบางหมดเลยพี่น้อง
ยังอยู่บ้านนะแห้งผมหล่น
ผมหล่น ข่อยผัดผมดกค่ะแต่แต่ว่าอันเดี๋ยวนี้มัน
บางคนก็หล่นหลายนะผู้หญิงบางคนก็จนแบบเบิดหัวเลยบางคน
หล่นแห้งเพราะว่าอัน บ่ข่อยถ้าบ่แม่นรังคลอดมันก็บ่หล่นขนาดนี้อันนี้หล่นนี่ดีรอจนก็สิเจ้าคือบ่ได้มันสิเซาหล่นจนก็บางบ่ได้มันเฮาก็เริ่มหล่นวัง
โอ้
ได้ครึ่งเดือนแล้วล่ะมั้งอย่าติ้งลูกอย่าติ้ง
ทิ้งก่อนเลย
โอ้ยมุดมัดแทนเด้
อืมเห็นบ่เอาสนีพอเนาะ
ตลกเลยนะ
สนีพอนะลูก สนีพอเนาะเออมันสีให้
พอดีสิอาบน้ำให้มันขี้หัวก็ยังบ่ได้ออกเบิดอันภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าอัน เอิ้นเด็กน้อยตอนเกิดใหม่ๆเนาะตอนได้เดือนสองเดือนแห้งลายพี่น้อง เขาเริ่มสระหัวให้มันก็ออกไปทีละน้อยละน้อย
เขาบอกให้เอาผ้าอ้อมไปเทยหัวเทยหัว
เป็นหยัง
มันติดเด้ โอ้ย
ขี้หัวยังระวังเด้อบ่กล้าโกนให้บ่อยู่ดีใช่แล้วพี่น้อง มีดโกนก็มีเนาะ บ่กล้าโกน เอ้ย พอดีล้างมือให้มักอมมือ ไอ้เย้ยผมจะเข้าตาหมดแล้วหูขี้ตาก็มีที่อาบน้ำ มุดมัดบติเด้เพิ่นคันคายผมเด้ พอดีฮุบเอาผมที่ตัดเนาะไปใส่เปลือกกล้วยไว้พี่น้อง ที่ได้เย็นนั่งหัวเพิ่นว่า ตอนเกิดมาใหม่ๆก็ผมยาว ตัดให้ สี่เถื่อนี่แหละโอ้ยคนน้อยคันคายคอนะเข้าตัดเด้อพอดีให้เด้ อาบน้ำ พอดีอาบน้ำเย็นๆสบายกระโตกินนม
น้ำเย็นๆลูกน้ำเย็น
บางยังเหลือหน่อยหนึ่งสิบออกหมดขี้หัวพี่น้อง เฮาบ่กล้าแกะเนาะมีแต่แบบว่า สระหัวก็มีแต่รูดเบาๆมันก็ค่อยออกใหม่ๆยังลายเด็กน้อยมันคงเป็นคู่คนหรือบ่เนาะแต่แถวบ้านเขาก็ส่วนมากเห็นเป็นนะเด็กน้อย โอ้ยระวังเลย กินผมหมดแล้วอีกละ ตารางก็สิเปื้อนๆพี่น้องเพราะว่าน้ำฮะมันเฮากระบกลงไปเนาะ ผู้เช้านี่ท่วมหั่งไข่เป็ดชามหั่งสี่หั่งมีแต่ไข่อะหยะอยู่ บ่จอนก็กวาดบ้านอยู่ในเฮือนข่อยก็ค่าอุ้มมิวกี้อยู่เทิงเฮือน คำมันถึงน้ำแล้วมันบ่ออกนะแม่มันกำลังผักไข่อยู่บางหัง ไข่บักลายๆก้าวสิได้ลูกเป็ดน้อย
โอ้ยเข้าปากไปเลย อืม
โอ้เห็น
ตอนนี้ก็ตัดแล้วล่ะพี่น้องอาบน้ำให้เพิ่นแล้วแหละเนาะ
ยังมีผมอยู่ดอกมันอาบบักเฮิงมันก็บ่เวิดผม
อาบน้ำเบิดอยู่ทางหนึ่งพี่น้อง ผมก็ยัง บ่ออกเบิดดอกเนาะก็ยังมีติดอยู่พี่น้อง
แต่ละเถื่อก็แน่นอน
คอยเก็บออกไปให้เพิ่นเนาะ
มันลายนี่ก็ก็เบิดเอง
หัวลายบักหนาดเลย เพิ่นบ่ให้ตัดมีแต่ดิ้นนะ <laughs>
บ่ได้เฮ็ดหน้านะ
เอ้าสำรองจีนน้อยเอาโลด
ต้องกินน้อยมิวกี้
เป็นคลื่นเป็นคลื่นเลียวไป
ปะปะปะ
<laughs> เป็นหย่อมเป็นหย่อมเนี่ย
เอ้ยเด็กน้อยก็จะมัน
อย่าเนาะพี่น้องเนี่ยเผื่อเพิ่นใหญ่ตัดจนเพิ่น ใหญ่พุ่นเนาะจังเซาตัดให้เพิ่นจนฮอด
เด็กน้อยมันผมยาว
จนฮอด สองสาม ปีพุ่นเนาะจังเซาตัดให้เพิ่น
ปีปลายบอกทำได้ก็จะหมัดได้ปีปลายก็
อืมพี่ปลาย
ปลายก็หมัดได้แล้วหมัดเข่า
หักอาบน้ำนี่บ่ให้พี่น้องคนมักน้ำขนาด
น้ำเย็นเย็นก็บ่ให้
น้ำเย็นบ่เย็นก็บ่ให้เนาะ แต่เก่าอาบน้ำให้นี่สิให้ อันนี้โอ้ยสบายเลยอาบน้ำนี่
บ่ให้แต่
เพราะว่าเพิ่นเป็นคนขี้ฮ้อนเนี่ยเนาะพี่น้อง
ใหญ่
แม่ก็ใส่เสื้อให้ เฮ้ย
เล็บยาวเลย เสือการ์ตูนเจ้าหญิงก็ เล็บยาวเลยตัดเล็บให้ เจ็บเธอได้เล็บเด็กน้อยเล็บผู้ใหญ่เขายาวยังบ่เจ็บขนาดนี้
ตัดก็ห้องบอลร้อนซ้ำเนาะโอ้ยถ้าเพิ่นให้ตัดดีๆนี่สิตัดให้ก็คักโลด
บ้า โอ้ยดิ้นบึ้มบึ้มให้ว่าจะตัดรอนทำนี่ก็ถือว่าได้อยู่แล้ว คะแนนโบบ้าไว้เป็นดอนอยู่นั่น
นี่ได้บ่เอาแต่ทางกลางออกจงไว้ทางข้าง
<laughs> พอดีพอดีแต่ละมือเด็ดยังหัวควันหัวนี่มา มา
จะแม่นเพิ่นอ้วนก็เออ เห็นรถปุดอยู่
กระโตขี้ไล่ใช่ไหมฮะอ้วน
ตัวขี้ร้าย
คนขี้ไล่กระโต เห็นบอกผู้เฒ่ากระเจ้ายอกกระเจ้าไปว่าเลย เพียงไปกระขี้ไล่กระโตแท้ๆกระเจ้า จะไปว่าโอดนั่นหรอก
เฮ้ย มันก็เห็ดนานะมิกกี้ มิกกี้เอ้ย
หัวโลนแปลกๆได้ตัดหัวโลนใหม่
กี้เอ้ย มิกกี้เอ้ย มิกกี้เอ้ย หันหน้ามาดูเอ้ย
อืมผม
หันหน้ามาดู
ทางนู้นมั้ง
<laughs>
ป้าผมนี่เหนียวมันบ่แงน
อืมผมเข่าตาเข่าปากน้ำไหนพี่น้องโอ้ย
มันบ่แงนในคอนี่เป็นหลืบนะ
มันตัดยากเนาะตัดให้เด็กน้อย มาหน่อยมาหน่อย
ชงนมมาให้ใหม่แล้ว ขึ้นไปเอาโอ้
เดี๋ยวขึ้นไปส่งนมให้เพิ่นก่อนพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นให้เนาะ จะขึ้นเอาอูมาผูกให้เพิ่นก่อน
นี่
เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เบิ่งเบิ่ง อ่าเอาผมออกเนี่ยอม
กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสคูสุคนที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่จอนตลอดมา ที่สำคัญก็จะข้ามโฆษณาบ่จอนเด้อพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้บ่จอนนำเนาะเพื่อสิมีรายได้เล็กๆน้อยๆมา สู่ครอบครัว เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้กลับไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง